ช่วงเดือนกรกฎาคม 2526 พันตำรวจเอกสมเกียรติพ่วงทรัพย์ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือได้สืบทราบมาจากสายข่าวว่า ลิบบ้านลาดหรือดีบ้านลาดมือปืนชื่อดังจากเพชรบุรีกำลังจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพโดยการรับจ้างยิงเจ้าของบริษัทรถทัวร์สายใต้ผู้หนึ่งตามใบสั่งฆ่ากระทั่งวันที่ 1 สิงหาคมพันตำรวจเอกสมเกียรติพ่วงทรัพย์ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือจึงได้รวบรวมมือดีโดยระดมพลมือฉกาจวางแผนจับกลุ่มอันประกอบไปด้วยพันตำรวจโทคงเดชชูศรีพันตำรวจโทเชิดชัยวัฒนสิงห์รองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือพันตำรวจโทสารัตน์คมนาการสารวัตรแผนก 2กองบังคับการสืบสวนนครบาลเหนือและนายตำรวจมือดีอีกหลายนาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง หลังจากที่ทีมงานของเรานักสืบมือดีได้แยกย้ายกันซุ่มเพื่อจะดักจับนายปรีดีหรือลิบบ้านลาดปรากฏว่าเพื่อนของนายปรีดีที่ทำหน้าที่ขับมอเตอร์ไซค์ในการไล่ล่าสังหารมาหลายครั้งนั้นได้ขับรถสวนทางออกไปเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นรวมทั้งพันตำรวจเอกสมเกียรติที่เห็นจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซุ่มดักอยู่เพื่อรอการกลับเข้ามาของเพื่อนของลิบบ้านลาด กระทั่งเวลา 20 นาฬิกาเห็นว่าเพื่อนของลิบบ้านลาดหรือนายปรีดีไม่กลับมาแน่เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจลุยเข้าไปเพื่อจะจับลิบบ้านลาดหรือดีบ้านลาดให้ได้ ร้อยตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณอยุธยาปลอมตัวเป็นบ่อยทำทีไปเคาะประตูขณะที่นายปรีดีนั้นไหวทันจึงค่อยๆแง้มประตูดูกระทั่งเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่จึงพยายามที่จะดันประตูปิดร้อยตำรวจเอกภานุพงศ์นายตำรวจหนุ่มมือดีจึงพังประตูเข้าไปเพื่อล็อกจับนายปรีดีหรือลิบบ้านลาดตัดสินใจชักปืนยิงออกมา3นัดแต่กระสุนพลาดเป้าร้อยตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณอยุธยาจึงยิงสวนไป3นัดกระสุนเจาะแสกหน้า2นัดเข้าที่แก้ม1นัดลิบบ้านลาดเสียชีวิตอย่างสงบเคียงข้างปืนขนาด.38คู่ชีพของเขานั่นเอง ลิบบ้านลาดหรือดีบ้านลาดหรือนายปรีดีศักดิ์สิริหรือสะศรี มือฆ่าวัยหนุ่มอายุเพียง 25 ปีบ้านอยู่บ้านเลขที่ 47 หมู่ที่ 7 ตำบลนาพันสาม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแหล่งที่อยู่ของอดีตมือปืนในตำนานผู้ยิ่งยงของเมืองเพชรบุรีคนหนึ่งคือเล็กนบในนั่นเอง ลิบบ้านลาดนั้นมีประวัติการใช้อาวุธไล่ยิงนายสมชายชัยชาญกุลอายุ 50 ปีประธานบริษัทวาทารีจำกัดบริษัทขายส่งสินค้าต่างประเทศเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา 4 ทุ่มขณะที่ติดไฟแดงที่สี่แยกดินแดงเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร ในขณะที่คดีเก่าๆนั้นเมื่อ2 ปีก่อนได้ยิงสารวัตรทหารซึ่งคุมสถานบันเทิงอาบอบนวดลิเวลาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและยิงพ่อค้าคนหนึ่งเสียชีวิตในซอยภาวนาท้องที่สน.พหลโยธิน นอกจากนี้ยังมีหมายจับนายปรีดีหรือลิบบ้านลาดอีกหลายท้องที่ในคดีฆ่าคนตายทั้งสิ้นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด การมุ่งหน้าเข้ามาจับนายปรีดีครั้งนี้เบื้องแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นตั้งใจจะจับเป็นเพื่อจะดำเนินการจับกลุ่มสาวต่อไปถึงผู้บงการฆ่าแต่ละรายให้ได้แต่ทว่าก็ไม่สามารถที่จะจับเป็นได้สมดังเจตนาเพราะมือปืนเมืองเพชรนั้นไว้ลายจนในที่สุดจึงต้องเกิดการวิสามัญฆาตกรรมกันขึ้นมานั่นเอง เรื่องราวการวิสามัญฆาตกรรมเหล่ามือปืนเมืองเพชรนั้นยังไม่จบสิ้นเพียงเท่านี้ ลิบบ้านลาดมือปืนเมืองเพชรถูกวิสามัญฆาตกรรมกลางกรุงเทพมหานครในขณะที่ที่ตัวเมืองเพชรบุรีเองก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน 30 กันยายนเวลา 5 ทุ่มครึ่งพันตำรวจโทธนสิทธิ์สุนทรวิภาคสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดักจับกลุ่มนายแก้วจันน้อยอายุ 40 ปีมือปืนชื่อดังคนหนึ่งของเมืองเพชรที่คอฟฟี่ช็อปโรงภาพยนตร์เพชรบุรีรามา เนื่องจากก่อนหน้านี้ในตอน 4 โมงเย็นของวันเดียวกันนั้นนายแก้วซึ่งเป็นมือปืนตัวฉกาจรับงานยิงคนเสียชีวิตมาแล้วหลายครั้งได้รับจ้างเพื่อนในราคาเพียง 5,000 บาทไปยิงนายเอื้อนคล่องแคล่วอายุ 45 ปีพนักงานเก็บเงินของการประปาจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นพยานปากเอกในคดีที่มีพนักงานของการประปาถูกแทงจนเสียชีวิตนายเอื้อนนั้นเป็นพยานฝ่ายโจทก์ฝ่ายพรรคพวกผู้ต้องหาจึงตัดสินใจจ้างฆ่านายเอื้อนเป็นการปิดปากโดยจ้างนายแก้วในราคามิตรภาพเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเอง ปรากฏว่าระหว่างที่พันตำรวจโทธนสิทธิ์นำกำลังไปดักอยู่นั้นนายแก้วเกิดไหวทันจึงรีบนำรถจักรยานยนต์ของเพื่อนอีกคนขับหลบหนีไปพันตำรวจโทธนสิทธิ์จึงนั่งรถปิกอัพของเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ติดตามระหว่างทางนั้นนายแก้วได้ใช้ปืน 11 มม.ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดทางจนเกิดการไล่ล่ากันอย่างกับในภาพยนตร์ท่ามกลางความแตกตื่นของประชาชนในเมืองท่ามกลางการไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดนั้นรถจักรยานยนต์ที่นายแก้วคว้ามาได้จากเพื่อนเกิดเสียหลักฉลับล้มข้างถนนเพราะมีฝนตกปรอยๆจนถนนลื่นพื้นที่เกิดเหตุอยู่ในเขตตำบลต้นมะขามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีในขณะที่เพื่อนนายแก้วขับรถหลบหนีไปได้แต่นายแก้วกลับถูกเพื่อนทิ้งไว้แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายมือปืนตัดสินใจปักหลักยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างดุเดือด พันตำรวจโทธนสิทธิ์ตัดสินใจยืนปักหลักสดกับนายแก้วเป็นเวลาประมาณ 30 นาทีกระทั่งท้ายที่สุดนายแก้วมือปืนชื่อดังก็สิ้นฤทธิ์ถูกกระสุนปืน 11 มม.ของพันตำรวจโทธนสิทธิ์เข้าหน้าอกซอกคอและศีรษะเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุในขณะที่มือยังกำปืน 11 มม.ที่ด้ามสลักชื่อแก้วอยู่ด้วย หลังจากนั้นจึงมีการร่วมกันชันสูตรพลิกศพประวัติอันโชกโชนของนายแก้วนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่านายแก้วเริ่มต้นอาชีพมือปืนตั้งแต่อายุ 18 ปีโดยมีการยิงเศรษฐีใหญ่เจ้าของร้านค้าในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับได้และศาลตัดสินจำคุก 50 ปีแต่ระหว่างที่อยู่ในคุกนั้นทำตัวดีจนได้รับการลดโทษและติดจริงเพียง 10 ปีเมื่อออกจากคุกมาไม่มีเงินใช้นายแก้วก็หวนสู่เส้นทางเดิมโดยรับจ้างยิงคนอีกโดยงานแรกหลังจากออกจากคุกก็เล่นของใหญ่ด้วยการรับจ้างยิงนายฮ่งเจ๋งแซ่ตังเศรษฐีใหญ่เมืองเพชรบุรีเจ้าของร้านค้าเหล็กตั้งง่วนเห่งตั้งอยู่บนถนนพาณิชย์เจริญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีโดยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พรรคพวกคู่หูบุกยิงด้วยอาวุธปืน M11 บุกยิงด้วยอาวุธปืน 11 มม.จนนายฮ่ง โดยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนคู่หูบุกเข้ายิงนายฮ่งเจงด้วยอาวุธปืน 11 มม.จนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2524 นายฮ่งเจงนั้นเป็นคนสนิทคนหนึ่งของพลตำรวจเอกมนชัยพันธ์คงชื่นอธิบดีกรมตำรวจเนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการดูพระเครื่องและเครื่องลายครามเครื่องสังคโลกของเก่าวัตถุโบราณไม่ว่าอธิบดีกรมตำรวจจะซื้อเครื่องลายครามหรือเช่าพระเครื่องจะต้องผ่านสายตานายฮ่งเจงทุกครั้ง หลังจากนั้นก็ไปก่อคดียิงนายบุญยิ่งภูมิประเทศพ่อค้าหมูและต่อด้วยการยิงนายวินัยหัวหน้าวงดนตรีเสียชีวิตคาร้านก๋วยเตี๋ยว ต่อมาถูกพันตำรวจตรีธนสิทธิ์ยศในขณะนั้นล้อมจับจนเกิดปะทะกันแล้วถูกจับได้พร้อมปืน M16 แต่คดีฆ่าทั้ง3รายนั้นกลับไม่มีพยานชี้ตัวจึงหลุดทั้ง3คดีแต่ความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมจับรวมทั้งมีอาวุธสงครามนั้นทำให้ศาลสั่งจำคุก1ปี6เดือน หลังจากพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ก็ได้ใช้ปืนอากาศสังหารนายวิชัยรุ่งศิริรัตน์เสียเศรษฐีเจ้าของโรงสีแล้วชิงเงินสด 60,000 บาทรวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆรวมทั้งสิ้นเป็นเงินอีก 100,000 บาทเศษเพื่อหาทุนไปซื้อรถจักรยานยนต์มาเป็นพาหนะยิงเหยื่อคนต่อๆไปกระทั่งล่าสุดมาถูกจับตายดังกล่าว ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันที่มีข่าวมือปืนเมืองเพชรเกิดขึ้นที่นั่นที่นี่ทั้งในกรุงเทพในเพชรบุรีแต่ในขณะที่จังหวัดนครปฐมเองก็กลับมีเรื่องราวเกี่ยวกับมือปืนเมืองเพชรเช่นกันหลังจากที่ร้อยตำรวจตรีบดินทร์ประชากิติกุลนายร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บที่ร้านอาหารเปิดใหม่ไม่มีชื่อตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมบ้านบ่อทรายตำบลลำพญาอำเภอเมืองเมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 9 พฤษภาคมจึงรีบรายงานเรื่องราวที่เกิดเหตุให้พันตำรวจเอกโสพลสวิคามินผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้ทราบ เมื่อนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ พบศพนายสมเปียสมุทรอายุ 28 ปี อยู่ตำบลบางแขม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ถูกยิงเข้าที่ลำตัวและหน้าอกซ้ายด้วยปืนพกขนาด.38 หลายนัด นอกจากนั้นยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 3 คนคือ นายสมคิดชาวไร่นาอายุ 28 ปี เป็นชาวอำเภอเมือง ถูกยิงที่เหนือราวนมขวา นายวินัยสนองกิจอายุ 28 ปี อยู่ตำบลสนามจันทร์ถูกยิงแสกหน้า และนายสุริยะไม่ทราบนามสกุล เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำคนได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลจังหวัดนครปฐมโดยด่วน จากการสอบสวนผู้อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่ากลุ่มคนเสียชีวิตและบาดเจ็บได้เข้าไปนั่งดื่มกินสุรากันอยู่ในร้านอาหารนี้ตั้งแต่ตอนเย็น กระทั่งในเวลาต่อมาได้มีรถบรรทุก 6 ล้อหมายเลขทะเบียน 80-3740 เพชรบุรี ขับมาจากทางกรุงเทพโดยมีคนโดยสารมาทั้งหมด 6 คน เป็นชายทั้งสิ้นอายุระหว่าง 25-30 ปี จากนั้นชายทั้ง 6 จึงได้เข้ามาสั่งสุราอาหารดื่มกินกัน หลังจากที่ดื่มสุรากันไปได้ครู่หนึ่ง ทั้งสองโต๊ะซึ่งล้วนแต่เป็นชายฉกรรจ์ทั้งคู่ก็เกิดคอมเมนต์มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาหนึ่งใน 6 ชายที่มากับรถบรรทุกได้ลุกขึ้นยืนแล้วประกาศก้องว่า กูชื่อไอ้ต้อย มือปืนเมืองเพชร ชาวนครปฐมใครอยากลองดีก็ได้ พอสิ้นคำก็ชักปืนพกขนาด.38 ยิงเข้าใส่กลุ่มคู่อริที่คอมเมนต์กันมานาน จากนั้นจึงมีพรรคพวกชาวเมืองเพชรอีก2คน ชักปืนขนาดเดียวกันยิงเข้าใส่ ในขณะที่กลุ่มนครปฐมนั้นก็ใช่ย่อย ต่างก็ชักปืนแล้วยิงเข้าใส่กลุ่มเมืองเพชรเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นทำให้ผู้คนที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้านต่างพากันวิ่งหลบหนี รวมทั้งพนักงานในร้านต่างพากันโกลาหลอลหม่าน จากนั้นกลุ่มมือปืนเมืองเพชรจึงเดินออกจากร้านอย่างใจเย็น ขึ้นรถบรรทุกแล้วขับออกไปทางเพชรบุรี โดยก่อนที่จะจากไปนั้นยังได้ประกาศก้องอีกครั้งว่าพวกตนเป็นมือปืนเมืองเพชร พันตำรวจเอกโสพลสวิคามินได้รับทราบข่าวอย่างนั้น จึงได้รีบวิทยุแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดเพชรบุรี ช่วยกันสกัดจับกลุ่มมือปืนเมืองเพชรรายนี้ต่อไป ในขณะที่ตนเองนั้นก็นำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากนครปฐมออกไล่ล่าติดตามจับกลุ่มไปในทันทีเหมือนกัน กระทั่งเวลาต่อมา 21:30 น.พันตำรวจเอกโสพลสวิคามินผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยพันตำรวจตรีสมชัยศรีพินโยสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครปฐมพันตำรวจตรีสมชายโพเย็นสารวัตรปราบปรามร้อยตำรวจตรีจิรศักดิ์ภักดีพันธ์รองหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจออกไล่ล่าติดตามจับกุมคนร้ายพร้อมทั้งวิทยุสกัดเส้นทางหลบหนีบนถนนเพชรเกษม ในเวลาดังกล่าวรถคนร้ายได้ไปถึงด่านตรวจเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ด่านซึ่งได้รับวิทยุมาก่อนแล้วจึงกั้นถนนขอตรวจค้นพบว่าคนขับนั้นนั่งมาด้านหน้าตามลำพังส่วนด้านหลังมีชายอีก5คนนั่งทับมาบนกระสอบสีน้ำตาลเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นพบว่าสิ่งที่ชายทั้ง5คนนั่งทับไว้นั้นเป็นศพคนตายถูกยิงด้วยปืน 11 มม. และ.38 ที่อก 4 นัดทราบชื่อในภายหลังว่านายชวนพูลสวัสดิ์อายุ 23 ปีอยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ส่วนชายที่นั่งมาในรถทั้งหมดนั้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไว้ทราบชื่อคือ10ตำรวจโทเกษมเมืองนาคอายุ 29 ปีผบ.หมู่ค่ายนเรศวรหัวหินนายนพดลคนเสี่ยวอายุ 25 ปีนายมงคลเสรีอายุ 24 ปีนายจำรูนแซ่อุ่ยอายุ 18 ปีนายเสรีแสงทูลอายุ 28 ปีและนายทวีภูลสอนอายุ 34 ปีทั้งหมดมีพื้นเพเป็นคนเพชรบุรีทั้งสิ้นส่วนปืนนั้นเจ้าหน้าที่ไม่พบเข้าใจว่าคนร้ายจะโยนทิ้งไปหมดแล้ว หลังจากนั้นเมื่อพันตำรวจเอกโสพลสวิคามินพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากจังหวัดนครปฐมเดินทางมาถึงจึงได้ติดต่อขอรับตัวและควบคุมคนร้ายทั้ง 6 พร้อมรถและศพนายชวนเพื่อกลับไปดำเนินการสอบสวนสืบสวนที่สภอ.เมืองนครปฐมต่อไป กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel